เอาเขาทายแต่เหิงมาเด้อมาเด้อ
ตามเราคือ
อันนี้ไม่ใส่ให้เขา
มึงเอาไปทางในหัวเราสารที่เขามา
แข้งบ่ได้น้ำพริกกะปิ แซ่บแซ่บ ก่อน สดเอาเลย เอาน้อง
ได้ได้ไหม ได้ไหม
อืม เค็มกะปิ น้ำตาลก่อน ไม่หาดีเลยกินเลย
เรายกขึ้นให้เขาเห็นแค่นี้จิ้ม
มันเอียง กินเลย ไปตากแดดมา มะม่วงเบามะม่วงเบาใคร
ม่วงโมแม่
ม่วงเบาป้าแจ่มฝากมาให้โบต้า
อะไร
ลุงให้สองถุงเลย อืม
แม่เอาเพลงที่หนูให้ป้าจำรู้อย่าง
อืมไม่ได้ดู กินเทิงในได้พี่น้องแก้ขี้แตก
เวลามันกินอะไรคิดแบบ
แก้ขี้แตกเนาะแบบนี้เลย อืมเดี๋ยวเบิ้ง ให้พี่น้องกินน้ำก่อน มะม่วงเบาหน้าเสียบใส่กรอกเก่าแซ่บมะม่วงเบาก็แซ่บ ใส่นี่ก่อน อืมเบิ้ง บ่เยี่ยมปานใดหรอกเข้ม ใส่น้ำตาลไปแล้ว อืม อืม ใส่ในมันแซ่บ
อืมแสบงับ
ให้หัวหอมมัน
แสบงับก็
ให้หัวหอมมัน
แสบงับ นี่นะ อืมหอมของเรา
เออ
ไม่อร่อยอ่ะ
บ่ได้แช่น้ำแข็งแต่ใส่หัวหอมมันสิตัดกัน แม่ทำเค็มเค็มไปไหม จั่งซี้พี่น้องมันบ่เผ็ด แก้ร้อนเพราะว่าไปตากแดดมา บ่ได้ไปตากแดดโดนแล้ว ย้อยสดๆเลย
ไม่รู้
ทั้งสมทั้งแซ่บเป็นหยังเยก
แซ่บมาก
มันกินแต่น้ำหวานหลายจั่งซั้นล่ะ อืมแซ่บแม่บอกอย่ากินน้ำหวานน้ำหวานมันบ่ดีนำเจ้าของ อืมเออพี่ อืมพี่น้องเอ๋ย แบบนี้เลย
นึกว่านมบด
พอเจ้าของกินส้มเลยนี่นี่ต้องเอาแบบนี้เลย อืมเอาแบบนี้เลย ต้องแบบหอมเยอะๆพริกด้วยพริกซอย อืม อยากกินได้บ่
กินอยู่แต่ว่ากินให้มันเบิด
ก็ใส่เลย
อุ๊ย หอมหลายบ่ได้ด้านเนี่ย
เผ็ดเผ็ดหอม
อยากแซ่บ
อืม เผ็ดเผ็ดเผ็ด เผ็ดเผ็ด โคนมกระจืดคัก มะม่วงเบาอย่างไรมาหวานจ้ะ หวานติดตา ต้องเอาแบบติดในน้ำติดในใส่หัวหอม ไปใส่อีกตอนหนึ่ง ประกบไปอีกตอนหนึ่งแซนด์วิช แซนด์วิชมะม่วงเบา อืมเอาไปหน่อยเออ สองตอน
ตาติดเหรอ
ครับ ให้แซ่บคักต้องเอาแบบติดใน มันจะติดฝาดติดขมนิดๆแซ่บ บัวใส่ หามาก แล้วก็มีแบบพริกซอยตอนหนึ่ง เด็ดมากอยู่ในหั่นเด็ดแม่ซอยใส่
เออแม่เอาพริกป่นมาจากไหน
ก็ปลูกเดี๋ยว
หาพริกป่นไม่เจอ
มันก็ปลูก
ปลูกไหน
ก็ปลูกฝาขาวๆ
เดี๋ยวจะเอามาใส่กินกับอันนั้น
เดี๋ยวแม่จะคั่วใหม่พริกหมดแล้ว
ใส่น้ำตาลอีกได้ไหม
อืมใส่ได้ ใส่ในใส่นี่น้ำเนี่ย มะม่วงต้องใส่ในน้ำ แก้ขี้แตกน้อง ช่วงนี้มัน อืมจะเข้มจะสิจะสิเข้มจะสิหวานเอาไหมเอาไหม อืม กินเขา อืม อืม อืม
มันเลยแบบผม
อืม อืม
เอามันก็ยังไง
เบยเขียวน้ำตาลมาเฮ็ดกินเลย เนาะ
น้ำยังว่าเห็นบานใช่ปะ
แซ่บปานลาบงัว
ซอยจุแซ่บบ่
แซ่บกว่าเนาะ แต่ตอนนี้บักขามแซ่บกว่า
ข้าวค้าง
บักม่วง อันนี้มะม่วงเบาประจำฝากมาให้บ่ต่อ ให้ตั้งสองถุงอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ยามใดเฮาสิ เดี๋ยวกินมะม่วงกะหล่อน ม่วงปลาหล่อมจังก็นี่อีก
สมว่า
ถ้าน้อยอ่อนก็บ่ค่อยสมมันจะติดฝาดอันนี้มันสมพอดีแช่น้ำแข็งมันสิจืดกว่านี้นี่มันบ่แช่น้ำแข็ง แช่น้ำเกลือซื่อล้างน้ำซื่อ
เมื่อวานแม่กลับกี่โมง
ห้าทุ่ม ห้าหรือเปล่าห้า อืมไอ้เหี้ยครับนึกว่าสิเศร้าก็บ่ได้เศร้าเอา
ให้มันควบสิบแล้วบ่
สิบหยัง อืม
มันเจ็ด
อืม อืมหอม มากินสมค่อยกินเขาค่อยแซ่บ แต่พ่อไม่ยอมกินของสม ยันนักไขมันละลาย อืมแซ่บครับ
ไม่บ่กินข้าว
ให้กินบักสมก่อน คนอ้วนเหมือนแซ่บบ่กินบักสมกินแต่ข้าว
อือฮึไม่ได้ไม่ได้
ให้กินบักขามนี่เด้อ สิเศร้าแต่ซ้ำที่สามละ มาจากค่ำละ มาใส่ซ้อนอ่ะ กินแล้ว
แม่เอาน้ำจิ้มให้คนดูดิ
อืม มันบ่ยืดดอกเพราะว่าบ่ได้หิวแห้งผสมแล้วกินเลยมันทันได้เหนียว อืม แซ่บคัก จึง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  อืม อืม อืมอืม แก้มไม่หอมยัง
อืม มาคำสุดท้ายของหนูแล้ว
<laughs>
อยากได้น้ำเยอะๆอ่ะ
ไม่กินเกินเนอะใส่ซ้อนเลย
อืม
เราจะใส่หลายเกินไปมันเค็ม รสมาก อืม ถ้าว่ากินเป็นคงจะดี เฮ้ยเมื่อคืนประแจมฝากบักซีดาแดงมาให้โบอยู่เลยพ่ออยู่ในรถนะยังหน่อยหนึ่ง
หนูหนูเอาออกมาแล้ว
อืม เอามาแล้วแต่กินหรือยัง ผู้ยืนนี่ไส้แดง
เอามานะ
ใส่แดงได้นั่น
โอ้
ฉันขายเบิดแล้วมันเหลือสามหน่วยแม่กินแม่กับลุงกินสองหน่วย เหลือหน่วยหนึ่งมาให้บัวเปล่าอ่ะ แปลมีดมาสิ
กับย่า
คำสุดท้ายไม่มีอยู่จริงนะทุกคน กับแก้มหอมแดงแซ่บแซ่บ
แม่บ้านเข้าหน่วยงานแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ ขอบคุณฝรั่งใจแดงป้าแจ่มนะส่งให้โบต้า
ทิปออกหมดแล้ว
อืม
วิตาเหลืออยู่หนึ่งคาตาไว้
อืมอืมขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณเอาขอบคุณแล้ว
แดงไปเนาะ
นี่เนาะค่ะน้องบุตต้าแต่งหน้าแต่ว่าไม่เห็นหรอก
จำได้ไหม ปีแรกเปิงเขาเป็นสิบ่
ทำไม
ปีรุ่นมันบ่เป็น
มันไม่อร่อยมัน มันจืดของเราอุ้ยแม่ดูเขาคอยเข็นต้นไม้โคตรใหญ่เลยอ่ะ
มัน อืม มันบ่แซ่บเท่ากิมจู
จิ้มอย่างนี้ได้ไหม
ได้ มันบ่แซ่บเท่ากิมจู มันจืดกว่า
อร่อย
แต่มันคนก็ชอบสีสันไง เอาไปให้ย่า ย่าก็กินได้ย่าบ่เข้ากล้อง ไม่ย่าเข้ากล้อง
น้ำแม่เข้ากล่องแม่ปัดดำๆบอกให้ย่าด้วย
ปาดแล้วนี่ไงคั่วมันไม่เป็นไรตัดคั่วมันแล้ว
อืม อ๋อเหรอ
อืม ถามว่ามักบ่คนมักแปลกๆงามๆก็สิมักอยู่แต่ว่ารสชาติ เฮามักกันกิมจูมากกว่ากิมจูเม็ดน้อยมันจะหอมแต่อันนี้เขาจะรสชาติแบบ คนที่บ่มักกินส้มอ่ะเรามาจืดๆนะก็แล้วแต่ผู้มักนะคนบ่มักส้มก็มีแต่เฮามักส้ม กิมจูมันจะเปรี้ยวหวาน หอมแต่อันนี้เพิ่นจะแบบว่าอ่อนๆจืดๆเหมือนคนชอบกินอัน อะไร อะไรนะ
อืมขึ้นดังอ่ะ
เหมือนชอบกินพุทรานมสดน่ะรสจืดจังซี้แต่เราชอบกินสามรสมากกว่า
ขึ้นดังเลย
อืม อ
อืร่อยอ่ะอร่อย
ม อืม
อยากมาให้หนูด้วย
อ่ะ อ่า
อืม หาหัวสิบกัน
ฮะ สิบสองอ่ะเนี่ย
อ๋อเหรอ
ไปพะละ พ่อคลิปเด้อ พ่อคลิปขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมะม่วงเบาประแจมแล้วก็ ฝรั่งใจแดงใจแตงโม ใจแตงโมแซ่บๆน้ำปลาหวาน ขอบคุณค่ะ กดไลค์บอกกดไลค์หน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่โบตันนะคะน้องโบตันจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ มีฝรั่งใจแดงป้าแจ่มแล้วก็นี่มะม่วงเบาฝากให้น้องโบตันนะคะ บ๊ายบาย